โทมัสทูเคิลนะครับถึงขั้นต้องออกมาขอโทษแฮร์รี่เคนนะครับหลังจากที่พาทีมพลาดแชมป์แรกของฤดูกาลนี้นะครับในเกมฟุตบอลเยอรมันซุปเปอร์คัพนะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับฟุตบอลเยอรมันซุปเปอร์คัพนะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับทีมแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเจอกับทีมอย่างอาร์เบไลป์ซิกที่สนามอาเลียนอารีนาบ้านของบาเยิร์นมิวนิกเองแหละครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเกมนัดล่าสุดครับบาเยิร์นมิวนิกครับเจอทีเด็ดของดานี่โอโมเข้าไปครับยิงแฮตทริกในเกมนี้ได้นะครับจบเกมนี้ครับอาร์เบไลป์ซิกเอาชนะบาเยิร์นไป3-0และเป็นการบุกชนะบาเยิร์นมิวนิกได้2ครั้งติดต่อกันด้วยเลยครับ และในเกมนี้นะครับทางแฮร์รี่เคนครับก็ได้ประเดิมสนามเกมแรกกับบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะครับหลังจากที่มีการเปิดตัวในการย้ายทีมกันไปเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับในรอบดึกแฮร์รี่เคนได้ลงเล่นกับบาเยิร์นเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับแฮร์รี่เคนก็ยังไม่ประสบความสำเร็จกับการคว้าแชมป์สักครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ทีมอย่างบาเยิร์นครับพลิกล็อกเหลือเชื่อครับแพ้กับอาร์เบไลป์ซิกไป0-3ครับ โดยหลังจากจบเกมนะครับทางโทมัสทูเคิลได้ให้สัมภาษณ์โดยบอกว่าเกมนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอโทษแฮร์รี่เคน ผมรู้สึกเสียใจกับแฮร์รี่เคนและบางทีเขาอาจจะคิดว่าใน4สัปดาห์ที่ผ่านมาเราคงจะไม่ได้ซ้อมกันมา ผลงานที่มันออกมาในวันนี้มันไม่ได้ใกล้เคียงเลยกับแผนที่เราวางเอาไว้มันเป็นค่ำคืนสุดขมขื่นผมขอโทษแฮร์รี่เคน และนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์แบบลูกผู้ชายครับของโทมัสทูเคิลที่ให้สัมภาษณ์ต่อลูกทีมคนใหม่อย่างแฮร์รี่เคนครับ สำหรับเกมนัดต่อไปของบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็จะเป็นเกมนัดเปิดสนามของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับในวันศุกร์หน้าโดยบาเยิร์นนะครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างแวร์เดอร์เบรเมนซึ่งในเกมนั้นครับเชื่อว่าแฮร์รี่เคนน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่พลาดแชมป์ของฤดูกาลไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็เชื่อว่าแฮร์รี่เคนครับด้วยฝีเท้านะครับด้วยประสบการณ์ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีกับการได้ใส่เสื้อของบาเยิร์นมิวนิกครับเชื่อว่าเขาจะประสบความสำเร็จแน่นอนกับการเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนครับกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมกับฟรี 90 วันหรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,999 บาทเท่านั้นนะครับแต่มีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ www.suzuki.co.th ครับ และเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับแฮร์รี่เคนในสีเสื้อของบาเยิร์นมิวนิกคิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จมากๆไหมในการเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยหน่อยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ